ณัฐพันธพงษ์เจริญสิรินะครับ ได้นำต้นไม้สวยๆนะครับมาประกอบในงานให้กับ หนองใหญ่เกมขอบคุณมากๆกันแล้วกันนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป สนามกีฬาหนองใหญ่เกมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่ ปีพุทธศักราช 2567 คู่เปิดสนามแชมป์เก่าเจอรองแชมป์ โคจรมาเจอกันเป็นแมตช์แรกเป็นคู่แรกในปีนี้ ได้แก่แชมป์เก่าหนองไผ่ โคจรมาเจอ หมู่สามโลยอง หนองใหญ่เกม ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีม และคณะกรรมการผู้ตัดสิน ทั้งสี่ท่านด้วย เป็นภาพลักษณ์ที่สวยงาม ทั้งสองทีมนะครับสัมผัสมือ นะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ มาเจอกันปีนี้อีก คู่นี้ นะฮะ โนนยองก็พลาดไปนะครับ หนองไผ่ก็คว้าแชมป์ไปปีที่แล้วปีนี้เขาบอกว่าการเป็นแชมป์ไม่ยากเท่าการรักษาแชมป์ เอาละครับเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลหนองใหญ่ครับท่านกำจรธนสุนทรสุดนะครับท่านรองนายกรองนิติพรธนสุนทรสุดแล้วก็รองรัฐตุ้มนอกท่านเลขาลำพันธ์บุญมี นะครับเลขา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองใหญ่แล้วก็ท่านประธานบุญเรื่องกิ่งแก้ว นะครับไปถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกให้กับลูกหลานบ้านเรานะฮะ ทั้งหมู่5และหมู่3นะครับ ขอเชิญนะครับท่านสมาชิกอบต.ทุกท่านนะครับเชิญเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำนันนะครับเชิญไปถ่ายรูปร่วมกันนะฮะเป็นที่ระลึกไว้1ปีมีครั้งเดียวครับ นะฮะปีหน้าได้ยินข่าวว่าจะไม่มีการจัด กีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับของหนองใหญ่เราเพราะว่าเป็น ช่วงจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับการเลือกตั้งนะครับ กฎหมายของ กกต.ก็ไม่ให้นะฮะ ดังนั้นก็กว่าจะเจอกันนะครับ นู่นเลยฮะ ในปีพ.ศ. 2068นะครับ ไม่มีนะครับ 2569 ที่หลายๆตำบล จะทำไม่เหมือนตำบลของเราได้นะครับ
ขอลูกฟุตบอลกลางด้วยครับ ลูกฟุตบอลครับ นำส่งกองอำนวยการด้วยครับ ครึ่งนี้ก็จะเป็นของน้องไผ่กับเสื้อนะส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นของดอนยองนะครับกลับคนละครึ่งยุติธรรมกันดีครับ มานั่งสำรองเรามีนะครับมานั่งสำรองมีนะครับทั้งสองทีมครับ
ครับพี่น้องครับ ดอนยองครับ จะเป็นผู้ได้เปิดบอล นะครับ ครึ่งละ30 นาทีนะครับปีนี้นะ ดอนยองหมายเลข11ครับ ได้ลูก ไหลมา31คืนให้11ไป ยังติดที่หนองไผ่หนองไผ่ล็อกหนึ่งจังหวะยังไม่ผ่านครับ ยังได้ดึหนองไผ่หนองไผ่แทงเข้ากลางมาลูกนี้จะไปได้ไหมโอ้โห ลูกนี้แซะนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เครื่องยังไม่ร้อนแหลกแล้ว เอาไปครับคือหลังไปหนองไผ่ ผ่านมา ให้อัครวิทย์39เปิดยาวไปหน้าประตูลูกนี้ถึงไม่ถึงหนองไผ่กดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ติดมือผู้รักษาประตูครับ มาจากไหนนี่หัวแดงๆนี่ มาจากตัดอ้อยวะ เอาไหมครับ ยัง ลูกนี้ ยังนัวเนียนัวเนีย ยังไม่พ้นเขตอันตรายโขกขึ้นมาได้หนองไผ่ออกไป เป็นลูกทุ่มของ ลูกนี้ออกจะเป็นลูกทุ่มของหนองไผ่ครับ ลูกนี้ไม่ทันครับนึกว่าจะไม่ถึงหมายเลข11ของดอนยอง ลูกออกไปจะเป็นลูกทุ่มของดอนยองครับ โดยหมายเลข11ทุ่มขึ้นหลังมา เปิดจังหวะเดียวเข้าในยังติดยังติดลูกนี้แตะข้างหลังนิดนึงครับ ขอโทษขออภัยกัน นะ จะได้เปิดขึ้นมาครับ39นะครับเล่นอยู่ ที่2นะครับเนี่ย มาใหม่ครับโขกขึ้นมาดอนยองหนองไผ่จับไม่ดียังตามทันหรือไม่ทันทันครับคืนมา มองเพื่อนโยกไปขวา ยังได้อยู่หรือเปล่า